ครับผมมาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์นะครับที่ สิบสาม สำหรับเมื่อเช้าก็ เสียดายเหมือนกันเนาะเสียดายที่ ห้าสี่ ไปคู่หน้าเสียดายที่ ศูนย์ศูนย์ เป็น เก้าเก้า เมื่อเช้าเด่นยังมาอยู่ครับอ่าพอดีช่วงบ่ายผมไม่ได้ดูจาก ไม่ได้คิดจากตัวเปิดบ่ายนะเพราะว่าช่วงเที่ยงผมมีธุระนะครับผมก็เลยคิดจากตัวปิดเช้าตัวเปิดเช้านะครับ บ่ายนี้เจนไอ้ขอประทานโทษครับบ่ายนี้จีนชอบสี่ครับวิ่งบนลูกล่างสี่นะครับวิ่งบนลูกล่างสี่ ท่านใดชอบเลขที่ผมวางตามแล้วกันครับถ้าไม่ชอบผ่านนะ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ยังเจาะไม่แม่นก็รูดวิ่งบนรุ่นล่างไปก่อนแล้วกันเนาะ บ่ายนี้เด่นสุดสี่ครับผมจับที่บวกนะครับถ้าลงลบก็เหมือนเดิมครับเบาๆหน่อยแล้วกันนะครับ ศูนย์แปดห้าสี่ สี่แปดเก้าสี่ เก้าแปดสี่สี่ อันนี้เป็นสามคู่ที่ผมชอบนะครับร้อยมัดเก้าเข้าไปครับร้อยมัดเก้าเข้าไป เนาะอันไหนกระดกได้อันไหนอยากกระดกกระดกไว้นะครับไอ้พวกเก้าหกหกเก้านี่น่าน่ากลัวเหลือเกินนะครับ <laughs> เนาะ สามตัวเหมือนเดิมครับใครอยากแตกตรงก็เอาเก้าไปมัดแล้วเล่นสามประตูหกประตูหรือสามกลับหกกลับไปนะครับได้แล้วนะครับสำหรับจีนภาคบ่ายนะครับก็ยังไงขอให้เด่นอย่างน้อยเด่นมาแล้วกันครับเดี๋ยวพบกันที่ฮั่งเส็งภาคบ่ายครับฮั่งเส็งบ่ายก็คิดจากตัวปิดเช้าตัวเปิดเช้าเหมือนกันนะครับ